วันนี้ทำ กำแพงเขื่อนกัน ดินริมแม่น้ำเป็นวันที่สองแล้วครับ ก็น่าจะเสร็จ การเอาแผ่นเข้ากับตอกเสาเข็มน่าจะปะ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เหลือเฉพาะ เทคานคอดิน แล้วก็ทำสเตย์นะครับ อันนี้ ประมาณห้าโมงแล้ว เดี๋ยวใกล้จะจบแล้วครับ แมคโครก็ทำงานขยันแข็งขัน มากครับ อีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้วครับ เหลืออีกประมาณสัก หนึ่ง สอง สาม สี่ช่องครับ เหลือสิบสองแผ่นนะครับ สองแผ่นก็สามารถที่จะ ลงได้แล้ว เหลือสิบสองแผ่นนะครับ ก็ จะเสร็จสิ้นภารกิจของการเอาแผ่นลงแล้วนะครับ ตอนนี้ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ พอดีเย็นพอดีประมาณสัก แผ่นเสร็จเรียบร้อยน่าจะประมาณสักหกโมงครึ่งนะครับ เพราะวันนี้ทำทั้งวันนะครับ